กวานพะเยาแหล่งชีวิต
ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง
บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง
งามลือเรื่องลอยบุษราคัม
มนุษย์มี วิชา ปัญญาประดิษฐ์
รู้จักคิด รู้จักทำ นำสมัย
นวัตกรรม เหล่านี้อยู่คู่ไทย
รู้จักใช้ในด้านดี จะดีเอย สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราทั้งสามคนเป็นตัวแทนมาจากชั้นประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนประชาบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาครับ
และในวันนี้พวกเราขอนำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องเสื้อชูชีพแบบพกพาค่ะ
โดยมีคณะผู้จัดทำดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายสิทธิเดชศรีใจค่ะ สอง เด็กหญิงหนึ่งธิดาวงคำตัน และดิฉันเด็กหญิงสวิตาปิงเมืองค่ะ พร้อมจะนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ให้คณะกรรมการทุกท่านได้รับชมและรับฟังแล้วค่ะ
วันนี้อากาศดีมากเลย พวกเธออยากออกไปเที่ยวกวานพะเยากับเราไหม
ไปไปไป เรากำลังอยากจะไปนั่งเรือข้ามฟากเพื่อไปไหว้พระที่วัดติโลกอาราม เพื่อเป็นสิริมงคลซะหน่อย
โห นี่ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปเลยเหรอเนี่ย นี่เราว่ายน้ำไม่เป็นนะ ถ้าเรือล่มขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกกีน เรามีนี่ เสื้อชูชีพแบบพกพา พกพาง่ายสะดวก ไม่เทอะทะ ให้เธอยืม ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำเลย
ว้าว เสื้อชูชีพแบบพกพา คืออะไรนะ เหมือนชุดที่เขาขายทั่วไปไหม
ไม่เลยไม่เลย เสื้อชูชีพแบบพกพาเนี่ย เราเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาเองกับมือเลยนะ
ว้าว ไหนไหนไหนเราอยากรู้แล้ว
มามามา เราจะอธิบายให้ฟัง ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ทางคณะผู้จัดทำสิ่งประดิษฐ์ ได้ประดิษฐ์เสื้อชูชีพแบบพกพาขึ้น เพราะจากเหตุการณ์ในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่ามักมีเหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิต จากการเดินทางทางน้ำ หรือไปเล่นน้ำในสถานที่ต่างๆ โดยบางครั้งผู้ปกครองอาจเผลอไม่ได้ดูแลชั่วคราว ก็ทำให้สามารถเกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดขึ้นมาได้ ดังนั้นการใส่เสื้อชูชีพก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้ แต่เนื่องด้วยมีราคาที่สูง การซื้อเพื่อเก็บเป็นของส่วนตัวจึงทำได้ยาก การพกพาก็ไม่สะดวก ทางคณะผู้จัดทำจึงได้มองเห็นถึงความสำคัญของชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จึงทำให้เกิดแนวคิดที่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้ทุกคนปลอดภัยเพิ่มขึ้นจากการเล่นน้ำนั่นเองค่ะ
คณะผู้จัดทำจึงได้กำหนดปัญหาขึ้น คือจะทำอุปกรณ์อะไรที่ช่วยให้การเล่นน้ำเป็นไปอย่างปลอดภัย และประหยัดค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังช่วยลดภาวะโลกร้อน ทางคณะผู้จัดทำมีการตั้งสมมุติฐานว่าเสื้อชูชีพแบบพกพาสามารถรับน้ำหนักของคนได้อย่างน้อย สามสิบ กิโลกรัม และสามารถลอยน้ำได้เสมือนเสื้อชูชีพทั่วไปครับ
โดยมีวัตถุประสงค์สองข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อออกแบบและศึกษาประสิทธิภาพของเสื้อชูชีพ จากเสื้อผ้าเก่าและขวดน้ำพลาสติก วัตถุที่เหลือใช้ จัดสรรและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สอง เพื่อพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการลอยตัว ความดันของอากาศในขวดน้ำค่ะ โดยมีตัวแปรการทดลองดังนี้ค่ะ ตัวแปรต้น ขวดน้ำขนาดต่างๆ ตัวแปรตาม การลอยตัวของเสื้อชูชีพ ตัวแปรควบคุม เสื้อชูชีพแบบพกพาค่ะ
ในส่วนของการดำเนินงาน เราได้แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราทำการศึกษาวิธีการสร้างเสื้อชูชีพ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เสื้อเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วจำนวน สอง ตัว สอง เข็มและด้าย สาม กรรไกร สี่ ขวดน้ำพลาสติก ขั้นตอนที่สอง เริ่มการประดิษฐ์ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นำเสื้อเก่าตัวที่หนึ่งมาตัดส่วนแขนออก จากนั้นก็ตัดแบ่งกึ่งกลางของเสื้อเย็บเก็บขอบให้เรียบร้อย สอง นำเสื้อตัวที่สองมาตัดแบ่งเป็นช่องสี่เหลี่ยมขนาด สามสิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร จำนวนสี่ผืน ผืนละเท่าๆกัน สาม เย็บผ้าสี่เหลี่ยมติดกับเสื้อตัวที่หนึ่งบริเวณช่องอกและบริเวณต้นคอ ทำเป็นช่องสำหรับใส่ขวดน้ำ ส่วนเศษผ้าที่เหลือนำมาเย็บเป็นเชือกสำหรับผูกให้เสื้อชูชีพติดกับส่วนลำตัว ขั้นตอนที่สาม นำขวดน้ำที่เตรียมไว้ใส่ลงไปตามช่องที่ได้เย็บเตรียมไว้ โดยใส่ให้เท่าๆกันทั้งสองข้าง และสำคัญเลยคือช่องหลังศีรษะ เพราะขวดน้ำจะไปช่วยพยุงศีรษะไม่ให้จมน้ำนั่นเองครับ
หลังจากนั้นทางคณะผู้จัดทำได้นำสิ่งประดิษฐ์เสื้อชูชีพไปทดสอบการลอยตัวที่สระว่ายน้ำโรงเรียนประชาบำรุง โดยการทดสอบของเรานั้นจะใช้ขวดน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ใส่ตรงช่องหลังบริเวณศีรษะเสมอค่ะ ส่วนบริเวณช่องอกของเรานั้นจะเปลี่ยนขนาดของขวดน้ำเพื่อที่จะใช้ในการลอยตัวค่ะ การทดสอบครั้งที่หนึ่ง ขวดน้ำขนาด หกร้อย มิลลิลิตร จำนวน สี่ ขวดค่ะ การทดสอบครั้งที่สอง ขวดน้ำขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน สอง ขวดค่ะ การทดสอบครั้งที่สาม ขวดน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร จำนวน สอง ขวดค่ะ หลังจากการทดสอบพบว่าเสื้อชูชีพนั้นมีความแข็งแรงและสามารถบรรจุขวดน้ำได้อย่างหลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังสามารถพยุงรับน้ำหนักของคนได้อย่างน้อย สามสิบ กิโลกรัม และสามารถลอยน้ำได้เสมือนเสื้อชูชีพทั่วไปค่ะ
โดยหลักการทำงานของเสื้อชูชีพแบบพกพามีดังนี้ค่ะ แรงลอยตัวคือ แรงที่ช่วยพยุงวัตถุไม่ให้จมลงไปในของเหลว ทำให้สามารถลอยตัวอยู่บนน้ำได้ เพราะมีแรงกดลงไปในน้ำเบากว่าในลอยตัว หลักการลอยตัวนี้นำไปใช้กับเรือขนส่งสินค้าที่บรรทุกของหนัก เรือดำน้ำ และอุปกรณ์อีกมากมาย ทั้งยังช่วยให้หาปริมาณของวัตถุได้อีกด้วย ส่วนขวดพลาสติกที่สามารถลอยน้ำได้ เนื่องจากหลักการลอยตัว ซึ่งอธิบายได้จากกฎของอะคิมิดิส หลักการนี้ระบุว่าวัตถุจะลอยน้ำได้ก็ต่อเมื่อปริมาณของน้ำเท่ากับ หรือมากกว่าน้ำหนักของตัวมันเองถูกแทนที่ เมื่อขวดเปล่าความหนาแน่นโดยรวมน้อยกว่าน้ำ รวมถึงอากาศที่อยู่ภายในขวด จะยิ่งทำให้ปริมาณของขวดต่ำกว่าปริมาณของน้ำ จึงทำให้สามารถลอยตัวได้ค่ะ
และนอกจากนี้เสื้อชูชีพแบบพกพาของเราที่ได้จัดทำขึ้นนั้น หลังจากการใช้งานเราสามารถนำขวดน้ำพลาสติกออกจากเสื้อชูชีพทำการม้วน พับ เก็บไว้เพื่อสะดวกในการพกพาได้อีกด้วยครับ และสำหรับวันนี้การนำเสนอและการสาธิตโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์เรื่องเสื้อชูชีพแบบพกพาของเรานั้นก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดอย่างไร กลุ่มของเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ